ครึ่งหลังเริ่มนะเป็นฟรีคิกของด้านวุฒิบางบอน3ยิงไก่ลูกนี้แล้วโอ้โหปัดไว้ได้ฮะท่านผมแดน ยกมาวันนี้มงสกัดไปได้พรมแดน แล้วระวังด้วยด้านหลังฮะ ทุ่มหมายวันนี้ ยังไงแล้วโดนชนจากด้านหลังวะฮะ กลายเป็นฟรีคิกของทางด้านวุฒิบางบอน3อีกครั้งหนึ่ง วิ่งมายิงลูกนี้แล้วสกัดไปได้ฮะพรมแดนเป้าไม่ดีแล้วเคลียร์ก่อนเลยฮะ เอาของเสาตู ยกมาจังหวะนี้แล้ว ออกหลังเอง เป็นลูกแล้วลูกทุ่มอะ ทุ่มอะไรวะ ว่าเห็นออกหลังเกมมึงแม่ง เปิดมา จังหวะนี้ไอ้ก้าวทันหรอฮะไม่ทันนะ ยิงลูกนี้ออกหลัง เปิดมาพรมแดนยิงลูกนี้แล้วออกหลังไปฮะ มา วุฒิบางบอน3ยังดึงอยู่แล้ว จังหวะท้ายไงฮะโดนทางด้านพรมแดนออกครับเป็นลูกทุ่มของวุฒิบางบอน3ทุ่มเร็วมาเกี่ยว ยังไงพรมแดนตัดไปได้จานเชี่ยวเปิดมาจังหวะนี้แล้วมาตรงกลางยังคึงอยู่หาตัวจ่ายไม่ได้ยังวนมาทางขวาหมายเลข 9เลือกแล้วยิงลูกนี้สลับ ไม่ได้ฮะ ได้เป็นลูกแล้ว ลูกทุ่มฮะทุ่มมาจังหวะนี้แล้วเคลียร์พอแล้ว มาที่พรมแดนมาตรงกลางเบิ้ลคืนมาที่เซนเตอร์อาจารย์เที่ยว ตั้งที่หมายเลข10ด้านซ้าย แทงมาตรงกลางเบิ้ลมาแล้วระวังด้วยฮะ พรมแดงขยันนะไปแย่งมาได้แล้วทำลั่นออกไปเองฮะ เป็นลูกทุ่มของด้านวุฒิบางบอน3ทุ่มเร็วมาตรงกลางเบิ้ลมามันแรงไว้ฮะลึกออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะของทางด้านพรมแดน เข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห เข้าด้านหลังอะ เหยียบมาเอาแล้วเหมือนจะไม่รู้นะมันย้อนหลังไปนิดนึงฮะ ยกยาวๆมาจังหวะนี้ พักออกไปได้จันเที่ยวอยู่ที่พรมแดนพรมแดนจะพลิกอ้าวแล้วโดนตัดไปได้ แล้วจังหวะสุดท้ายไงฮะบอลมันเข้าทางของพรมแดนนะหมายเลข10เปิดมา ระวังด้วยฮะ หาทางขวาแล้ว ยกมาจังหวะนี้แล้วได้มง แล้วฟาวล์ฮะการมองไม่ได้เปรียบฮะ เอามาดูเกมกันดีกว่าครับพรมแดนมาตั้งที่ดันเที่ยวฮะ <laughs> ยกมาจังหวะนี้พักแล้ว ออกไปแล้ว เปิดมาจังหวะนี้แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยอ้าวไล่มา2-6แล้วเหลือ13 นาทีเศษ รีบหน่อยนะมีเวลานะวุฒิวัน3 ยิงลูกนี้เข้ามือประตู มา พรมแดนดึงอยู่ อะไรวะ <laughs> วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหได้ลุ้นเลยนะ ยกไม้กว่านี้ เคลียร์ไม้กว่านี้ แล้ว เปิดมา มาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยหาอะไรอ่ะ3-6อ่ะ รีบนะเหลือ10 นาทีเศษนะ โอ้โห อา ปั่นลูกนี้ ยกมา แล้วยิง มาด้านซ้ายฮะเปิดมา วุฒิบางบอน3ไหลยิงลูกนี้ ผู้จัดการทีมนี้ลูกทีมก็สบายใจฮะทิ้งตลอด ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่นะผมไม่ได้ว่าอะไรพี่แล้วแต่อ้าวแล้วยิงมาที่เรียบร้อยไล่มา4-6ฮะ แล้วเปลี่ยนตัว แม่พรมแดนแถวปลายเปล่าวันนี้ แม่นัดที่แล้วพรมแดนยังตอนปลายยังคึกเลยวันนี้ทำไมแม่เหมือนแผ่วปลายไม่รู้ แล้วคุกคีกันอยู่ แล้วแม่เกี่ยวไปก่อนนะ เปิดมา18เปิดติด ยิงลูกนี้ เมื่อวานถ่ายรูป หมอแหลกอีก ได้เป็นฟรีคิกของวุฒิอ้าวเล่นเร็วแล้ว อ้าวไม่ตรงจุดนะ ทุ่มมา เกี่ยวไม่ได้แล้วยังไง เปิดมาจังหวะนี้ ยิงไกลผู้สาตูรับแล้วระวังด้วยฮะ วุฒิบางบอล3 ยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยฮะโอ้วันนี้พรมแดนยิงดีเหลือเกินนะฮะ โอ้โหแต่ละลูกนี่ยิงเสยเกือบทั้งนั้นเลยฮะ หนีห่างเป็น7-3ฮะ7-4ขอโทษนะ มาเองวุฒิบางบอล3แล้วยิงลูกนี้มันแป๊กก็ออกหลังมาเองฮะ โป่ง ออกข้างนะ หูตรงวัน3ทุ่มมาพลิกแล้วโดนต่อยด้านหลังฮะ โดนนะ ดีดลูกนี้แล้วหูโหม่งก่อนไม่ได้ครับผมแดน โอ้ราชบุรีฟอร์มดีจริงฮะ ยกไม้วันนี้รับไม่ได้ เปิด ยิงเรียบร้อย8-4ฮะ ยิงลูกนี้เรียบร้อยฮะ ไปเท่าไหร่อาจารย์6-8ป่ะ5-8อ่ะ อาจารย์ยืนบังหัวไม่เห็นน่ะ ผมแดนแทงมาลูกนี้เป็นบอลผมแดน18 18จะแตะไปเองนะระวังด้วยแล้ว ทุ่มมา วุฒิบางวันสามไม่ดีโดนคนนั้นแต่ไม่ได้แล้วผมแดนไหลมาด้านขวา ยังไง ผมแดนยังได้อยู่ผมแดน ตั้งมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ได้ลุ้นนะ เปิดมา จีมา เปิดมา แล้วโอ้โหจังหวะนี้ ดูเพื่อนกันนะ ฟรีคิกของด้าน วุฒิบางวันสามฮะ ปั่นมาจังหวะนี้โป่งกันไม่ได้ ยังได้อยู่วุฒิบางบอลสาม แล้วหลังไม่เตะนะ เอาแล้วโดนตัดไม่ได้อาจารย์เที่ยวมาแล้ว3-2เลือกมาเองแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยฮะ หนีห่าง9-5ฮะ แปลกว่าอาจารย์ ยิงไกลลูกนี้โอ้โห ยกมาจังหวะนี้ ยิง หาลงหลังไหมฮะ มาแล้วโอ้โหโดนชนจากด้านหลังนะ
ตอนโวจิ๊กโก๋สามช่า
ยังคุกคีกันอยู่นะตอนนี้เปิดมา เป็นบอลพรมแดนหมายเลข7ล็อกเข้าซ้าย ดึงเข้าซ้ายอีกทีแล้วไปแคบ เปิดหากมาโอ้โหโดนสกัดไม่ได้แล้วเคลียร์มานะวุฒิบอลสามจะสวนนะวุฒิบอลสามด้านหลังระวังนะเปิดมาทางซ้าย มาตรงกลาง14เบิ้ลมาลูกนี้เพ่มันเบาไปแล้วโดนตัดไม่ได้ แทงมาทางขวาพรมแดนการเที่ยวมาตรงกลาง เลข10หมายเลข10ยังหาตัวจ่ายอยู่ดึงอยู่แล้วจะแตะโดนตัดไม่ได้ฮะ วุฒิบางบอลสามมาหมายเลข9แล้วยิงเลยว่านี้โอ้โหออกหลังไปฮะ เปิดมา ทุ่มมาจังหวะนี้ เปิดมาที่เซนเตอร์ฮะ เปิดมา เบิร์นมาแรงนะ วุฒิบางบอลสามหมายเลข6เอาขวาแล้วยิงลูกนี้สกัดไม่ได้แดนยังไม่ออกอาจารย์เที่ยว
สามช่า
อาจารย์เที่ยว ยังบังอยู่เปิดมาอ้าวแล้วเกือบเสียบอลไปอ้าวแล้วปั๊มมันอยู่แล้วยิงผู้สาประตูเคลียร์จังหวะนี้โดนไม่ออกฮะโดนผู้สาประตูออกแล้วเป็นลูก corner ของวุฒิบางบอลสาม เล่นสั้นๆมาหมายเลข6เปิดมาตรงกลางไม่ดีแล้วจะยิงสวน ยังไงมาทางซ้ายฮะ เลข9ยังวนอยู่ยังมาได้อยู่แล้วยิงไกลและติด ยิงอีกทีลูกนี้แล้วออกหลังไปฮะ เปิดมาวุฒิบางบอลสาม ตีดมาไม่ดีโดนตัดไปได้แล้วระวังด้วยฮะ หมดเวลาการแข่งขันแล้วนะ